ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox ซึ่งวันนี้ผมอยู่ในเกม Arsenal ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแบบแนวแบบยิงคนอื่นอ่ะ ก็คล้ายๆกับเบสบอลแหละ โอเค เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยละ พอมาถึงหน้าตรงนี้นะครับ ตัวละครหลักเราจะเป็นอย่างนี้ เรามาแต่งตัวก่อน เพราะว่าเขาเริ่มเล่นกันไปแล้วเราจะเป็นผู้หญิง เอ๊ะเอ๊ะแดง โอเคแนะนำให้ถือมีดดีกว่า เราก็จะต้องเป็นตรงนี้อ่ะฮะ มันไม่มีไอ้นี่อ่ะ ทำไมมันไอ้นี่กันเร็วจัง โอ้ ผมเกลียดสไนมากเลย บ้าเลย ในที่สุด ก็ยิงคนได้ โอ้ยอยากจะบ้า โอ้ จะบ้า โอ้ my god dude ฮะ ไอ้ปืนนี้มันปืนยิงรัวเปล่า ใช่เป็นปืนยิงรัว ทำไมผมไม่กดยิงรัวนะผมอยากรู้มาก ฮะ มันเกินไปเปล่า ไอตัวเนี้ย ไอ้นูบตัวเนี้ย เกินไป เกินไป โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันเลยละกันนะคะ ก็ ขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเลยละกันนะคะ